นี้เราจะไปหนองบัวกันนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราจะมีให้แวะทุ่งกังหันลมกันก่อน เด็กๆดีใจกันมากเลย
ใช่ มันใหญ่มาก
กังหันลม
หนูจะไปถ่ายตรงดอกไม้สีเหลืองไหมคะ
ไม่
ไม่ถ่ายแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากดูกังหันลม
อยากไปลุยแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ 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 ร้านกาแฟนะคะตอนนี้เราเราดื่มน้ำกาแฟอยู่ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะหิวไหมคะ
ต่อไปอันนี้อยู่ หนูตื่นเต้นไหมคะ ตอนที่เห็นกังหันลมครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเรื่องการหาลมนะคะตอนที่ไปกังหันลมสวยมากเลยค่ะพอไปดูใกล้ๆก็ก็มันก็เป็นสีขาวๆแล้วก็มีลมเยอะมากเลยค่ะ